สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้แก้จริง ๆ แล้วนะครับ จากคราวที่แล้วมันเปียกนะครับ ก็วิ่งไปส่งเดชไปอย่างนั้นนะเจ้าของนาจะเอา นี่แก้ให้แล้ว วิ่งให้ใหม่เลย
ไม่ไหวแล้ว แล้วถ้าเที่ยวนี้เดี๋ยวผมให้มานานวันเลยตรงนี้ประจำ
นี่วิ่งคันนาต้องวิ่งแบบนี้นะครับ เหยียบเข้าไป นี่ครับต้องอัดอย่างนี้ครับ งานชั่วโมง เริ่มได้ความสูงนะครับ มีการเอียงแล้ว มาใหม่ ความสูงยังไม่พอใจนะครับ นี่ต้องวิ่งอย่างนี้ครับคันนาไม่ใช่ย่อง
ตาเขาไม่รู้ยังไงเขาก็ทางตรงมาเลยกระแดง
นี่นะครับวิ่งซ้ายขวาแล้วครับ ให้คันนามันสูงนะครับ อ้าวสูตรใครก็สูตรมันนะครับ ก็ยังมีอีกคันนะครับคันขวางทางหน้านะครับ ตรงที่รถกำลังวิ่งอยู่นะครับ นี่ก็เริ่มถอยย่ำแล้วนะครับ การวิ่งคันนานี่แต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับต้องแก้ ก็เอาให้สูงอีกนะครับ แล้วก็ปาดข้างเก็บข้างนะครับ ก็เหลือเหยียบให้มนแล้วก็ปาดข้างนะครับคันนานี่ทำทีเดียวเลย
เนี่ยตรงนี้ผมเห็นมันมาผมตีแล้ว ผมก็ของผมตี ไม่ได้ แจ้งล่างแจ้ง แล้ว เราก็อยู่เขาเนี่ยตีแล้ว แล้วมันมีรถไถนี่เราหยอกมันไม่ยอมมันให้เราแกว่า
เริ่มเก็บรายละเอียดชายคันนะครับ
มันน่ารักแต่ว่าเราตีเราก็ดังใช่ไหม
ก็จะวิ่งกบนะครับวิ่งกบรางน้ำ จะวิ่งใหม่หรือเปล่ายังไม่รู้โอ้ ตายแล้วสั่งงาน อ่ะแล้วก็เห็นมันพร้อมกันแล้วนะครับ นั่นแหละครับลุยไปแล้วสงสัยจะวิ่งกบ วิ่งกบแน่แต่จะวิ่งใหม่หรือเปล่า ถ้าจะวิ่งใหม่ก็ต้องวิ่งตรงรอยขาวๆนี่นะครับ นั่นแหละครับวิ่งกบครับ อ๋อใจเย็นใจเย็น อ๋อ โอ้แกวิ่งโหดจริงนะครับ แบบจะเอาทีเดียวให้เสร็จเลยแหมใจเย็นสักนิดก็ไม่ได้ ดินมันแข็งนะครับก็ต้องมีปัดมีเป๋บ้าง บังคับรถค่อนข้างจะยากนะครับ ก็คือที่ผมเดานะครับวิ่งกบรางน้ำตรงนี้นะครับ กบร่องน้ำตรงนี้นะครับ ทางขวามือที่เราวิ่งกบอยู่นะครับน่าจะขยับมาแล้ววิ่งร่องน้ำใหม่หรือยังไงที่ผมเดาน่าจะวิ่งร่องใหม่นะครับแต่กบ อันเก่า แล้วก็วิ่ง ร่องใหม่นะครับ ไม่รู้นะเดาเอา โอ้ค่อนข้างจะแข็งนะครับ มันเป็นสันรางเก่าอยู่แล้วด้วยครับ แหมฟังเสียงแกลั่นเลยครับ ก็งัด ก้อนเป็นเส้ามาเลย ก็เป็นยัง วิ่งคันเก่าอยู่นะครับพังของเก่าอยู่นะครับ นี่ดูนะครับงัดมาแต่ละก้อน โอ้โหดจริง เบิร์นทีโอ้โหสะเทือนเข้าท้องเลย ถอยกลับไปใหม่ครับถึงก็ล้อฟรี อ้าวคงเค้งคงเค้งเลยโอ้โหงัดมาแต่ละก้อน นั่น อ้าวมาใหม่ครับ ตั้งลำได้แล้ว พร้อมลั่น นั่นนั่น โอ้ แกวิ่งมันดีจังเลยครับ ท่านผู้ชมครับสรุปว่า วิ่งเป็นร่องนะครับ วิ่งเป็นร่องซ้ายมือนี้ นี่แหละครับวิ่งแบบนี้ไป แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็เป็นคันไปเรื่อยยาวไปเลยนะครับ นี่ครับวิ่งเป็นร่องคือขยับร่องน้ำจาก เดิม มาประมาณสักศอกหนึ่งเนี่ยครับมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ